สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ มาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้นะคะ ในคลิปวันนี้นะคะพายจะมาสอน 4 คำวิเศษในภาษาเกาหลีที่เราใช้คำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไอ้4คำวิเศษนี้นะคะ มันเป็นคำวิเศษที่มันเป็นคำขยายกริยานะคะ ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าคำขยายกริยาเราจะวางไว้หน้าคำกริยาเสมอเนาะมาดูตัวแรกนะคะ คือคำว่าอาจู อาจูนะคะ มีความหมายว่ามากๆ มีความหมายว่ามากนั่นเอง ซึ่งเราใช้กับอะไรที่มันเป็นแง่บวกนั่นเองนะคะ เวลาเราใช้เราเอาคำว่าอาจูวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่คำว่าอาจูมันขยายเนาะ อย่างเช่นเราบอกว่ารักมาก อาจูวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ค่อยเป็นคำว่ารักไว้ข้างหลังนะคะ โอเค ดูตัวอย่างแรกนะคะ อาจูชวายโอแปลว่าดีมากค่ะ ชวายโยตรงนี้แปลว่าดีนะคะ หรือว่าทุกคนดูตามสีก็ได้นะ ต่อไปนะคะ อาจูคิปอยโอดีใจมาก คิปอยโอดีใจ ต่อไป อาจูมานาโยเยอะมากค่ะ ตกปกติแล้วเนี่ย มานาโยเนี่ยมันแปลว่าเยอะนะคะ หรือว่ามีมาก ใส่อาจูขยายความมากของมันเข้าไปอีกนะคะ อาจูมานาโยเยอะมากๆนะคะ ต่อไป อาจูคอยโอ อาจูคอยโอแปลว่าใหญ่มากคอยโอนะคะ แปลว่าใหญ่นั่นเอง ต่อไปนะคะ อาจูชากายโอแปลว่าเล็กมาก ชากายโอเล็กนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาจูชอกอยโอ อาจูชอกอยโอแปลว่าน้อยมาก ชอกอยโอนะคะ แปลว่าน้อยนั่นเอง ต่อไปนะคะ อาจูยุมยองเฮโอ อาจูยุมยองเฮโอยุมยองเฮโอนะคะ มาจากยุมยองฮาดา แปลว่ามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ พอเราใส่อาจูเข้าไปเนี่ยก็โอ้ไม่ได้มีชื่อเสียงธรรมดาแล้วนะ แต่มีชื่อเสียงมากโด่งดังมากนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สองนะคะ คือคำว่าชอนชอนฮี ชอนชอนฮีนั่นเองค่ะ ชอนชอนฮีนะคะ แปลว่าอย่างค่อยๆ อย่างค่อยๆ หรือแปลว่าค่อยๆ นั่นเองค่ะ เราเอาชอนชอนฮีนะคะ วางไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยคำกริยาข้างหลังเนาะ อย่างเช่นเราบอกว่าค่อยๆไป หรือว่าไปอย่างค่อยๆ เราเอาคำว่าอย่างค่อยๆตรงเนี้ยชอนชอนฮีนะคะ วางไว้ข้างหน้า แล้วข้างหลังก็ค่อยเป็นคำกริยานะคะ ดูตัวอย่างประโยค ชอนชอนฮีขายโอค่อยๆไป ชอนชอนฮีวายโอค่อยๆมา ชอนชอนฮีเฮโอค่อยๆทำ ชอนชอนฮีขอรอยโอค่อยๆเดิน ชอนชอนฮีมาเรโอค่อยๆพูด ชอนชอนฮีหมอกอยโอค่อยๆกิน ชอนชอนฮีอุนจอนเนโอค่อยๆขับรถนะคะ หรือตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นประโยคแรก ชอนชอนฮีขายโอเราแปลว่าค่อยๆไป หรือว่าเราจะแปลว่าไปอย่างค่อยๆก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะ ต่อไปนะคะ มาดูคำที่ 3 กัน คำที่ 3 นะคะ คือคำว่า 자주 자주 นะคะ มีความหมายว่าบ่อยๆ นั่นเองนะคะ บอกความถี่เนาะ 자주 บ่อยๆ นะคะ เป็นคำวิเศษที่เอาไว้ขยายกริยาใช่ไหม ข้างหลังก็จะเป็นคำกริยาที่มันถูกขยาย อย่างเช่นเราบอกว่าไปบ่อยๆ ก็จะเอา 자주 วางไว้ข้างหน้า แล้วข้างหลังตรงเนี้ยค่อยเป็นคำว่าไปนะคะ ลองดูตัวอย่างประโยคนะคะ 자주 가요 ไปบ่อยๆ 자주 와요 มาบ่อยๆ 자주 해요 ทำบ่อยๆ 자주 걸어요 เดินบ่อยๆ 자주 말해요 พูดบ่อยๆ 자주 먹어요 กินบ่อยๆนะคะ แล้วก็ 자주 봐요 ดูบ่อยๆ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายของเรานะคะ คือคำว่า 진짜 진짜 นะคะ แปลว่าจริงๆ นั่นเองค่ะ ข้างหลังก็จะต้องตามด้วยคำกริยาเนาะที่คำว่า 진짜 มันไปขยาย อย่างเช่นเราบอกว่ารักจริงๆนะ รักจริงๆ ก็คำว่า 진짜 นะคะ วางไว้ข้างหน้า ข้างหลังก็เป็นคำว่ารักนั่นเองค่ะ โอเค มาดูตัวอย่างกันนะคะ 진짜 좋아요 진짜 좋아요 ดีจริงๆ 진짜 나빠요 진짜 나빠요 เลวจริงๆ 진짜 외로워요 진짜 외로워요 외로워요 นะคะแปลว่าเหงาจริงๆ 진짜 매워요 เผ็ดจริงๆ 진짜 맛있어요 อร่อยจริงๆ 진짜 많아요 เยอะจริงๆ 진짜 잘생겼어요 หล่อจริงๆ 잘생겼어요 นะคะแปลว่าหล่อหรือว่าเกิดมาแล้วหน้าดีนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ 4 คำวิเศษนะคะ ที่เราใช้บ่อยมากๆเลยพายแบบบอกเลยว่าเจอบ่อยมากๆนะคะ 4 คำวิเศษที่มันอยู่ในหมวดหมู่ของคำขยายกริยานะคะ ก็ย้ำไว้นิดนึงว่าคำพวกนี้เนี่ยมันเป็นคำขยายกริยา เอามันวางไว้ข้างหน้าคำกริยาที่ถูกขยายเสมอนะคะทั้งนั้นก็ในคลิปนี้นะคะพายสอนหนึ่งเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลี หรือว่าสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางดังกล่าวนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ